สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้จะขอมาพูดถึงรถใหม่จากทางค่ายส้อมเสียง Yamaha ดูเหมือนพวกเขาเตรียมที่จะย้อนตำนาน comeback รถตระกูล RZ สองห้าศูนย์ แล้วก็ RZ สามห้าศูนย์ มาทำตลาดอีกครั้งภายในช่วงปีหน้า สำหรับรหัส RZ สองห้าศูนย์ แล้วก็ RZ สามห้าศูนย์ ถือได้ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟกลม สอง จังหวะ เป็นตำนานในยุค แปดสิบ ของทางค่ายส้อมเสียงเขาเลย โดยมันถูกผลิตออกมาครั้งแรกครับ ในช่วงปี แปดสิบสาม แล้วก็ใช้เครื่องยนต์แบบ สอง จังหวะ สอง สูบเรียง ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์คู่ ตัวรหัส RZ สามห้าศูนย์ สามารถทำกำลังได้ถึง ห้าสิบสอง แรงม้า สื่ออย่างไรอพาร์ตครับ ได้มีการหยิบเอกสารจดทะเบียนชื่อการค้ารหัส RZ สามห้าศูนย์ จากญี่ปุ่น ขึ้นมานำเสนอโดยเอกสารดังกล่าว ได้มีการนำชื่อทะเบียนทางการค้าครับ รหัส RZ สามห้าศูนย์ กลับมาใช้อีกครั้งในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่จะถูกเผยแพร่สู่สาธารณะในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา จากข้อมูลตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้ครับ ที่ทางค่าย Yamaha ก็ได้มีการวางแผนผลิตรถรุ่นใหม่ในอนาคตโดยหยิบยกชื่อจากตำนานเดิมที่เคยมีมานำมันมาปัดฝุ่นคืนชีพทำตลาดอีกครั้งหนึ่งสำหรับขุมกำลังเครื่องยนต์หรือตัวรถพื้นฐานที่จะนำมาใช้ครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเครื่องยนต์แล้วก็พื้นฐานตัวรถมาจาก YZF R สาม แล้วก็ อาร์ ยี่สิบห้า ที่ใช้ขุมกำลังพิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี เพราะดูแล้วก็มีความใกล้เคียงเหมาะสมกับรหัสตัวเลขเครื่องหมายทางการค้า RZ สองห้าศูนย์ แล้วก็ RZ สามห้าศูนย์ แต่อย่างไรก็ดีครับ ตัว R สาม ปัจจุบัน ก็ถือว่ามีโครงสร้างพื้นฐานตัวเครื่องยนต์ที่เก่าพอสมควรแล้วก็อาจจะยากต่อการทำให้ผ่านมาตรฐานไอเสียในอนาคตจึงมีความเป็นไปได้ว่ารถ RZ สองห้าศูนย์ แล้วก็ RZ สามห้าศูนย์ รุ่นใหม่อาจจะมาพร้อมกับขุมกำลังใหม่ในตัว Next Gen YZF R สาม แล้วก็ MT ศูนย์สาม รวมไปถึงตัว อาร์ ยี่สิบห้า แล้วก็ MT ยี่สิบห้า ใหม่ในอนาคตก็เป็นไปได้ และไม่แน่ครับ เครื่องยนต์ลูกใหม่อาจจะขยับขยายครับจาก สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ไปถึง สามร้อยห้าสิบ ซีซี เลยก็มีความเป็นไปได้ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามที่ Channel ของเรารวมไปถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ